How bad it hurts when you broke me.
ก็โอเคนะครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง Pew X one นะครับ ทุกคนวันนี้พี่ก็จะมาแจกรหัสอีกแล้วนะครับ ทุกคนเออนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจก
Always do it on my own, so I gotta get through it.
รหัสนะ ครับก็ให้ดู ไปตามคลิปได้เลยนะครับ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
ทุก คนผมบอกเลยว่ารหัสนี้ก็ สุดจริงนะฮะทุกคน ก็
Never give up, never slow, till I finally prove it.
ใครได้ก็ขอ ยินดีด้วยนะ ครับ ก็รหัสนะครับ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
เหมือนเดิมนะ ครับอยู่ในคลิปเหมือน เดิมนะ ครับไอ
Keep my head up when I act,
ดีนี้ สะอาดนะครับ แล้วก็ พี่จะแปะแยกเอาไว้
head up, that's a fact.
ให้ในคลิปนะ
Never looking back, I'ma keep myself on track.
ครับ ทุกคนนะก็ ฝากด้วยนะครับ
Keep my head up, staying strong,
ช่อง เราก็จะถึง สองพัน ซับเลยนะครับทุกคนเออฝากกดแชร์พี่หน่อยนะ
always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
ครับ ทุกคนนะ จะได้ถึงสองพัน
Push myself to be the best,
ซับ ไวๆนะครับแล้วก็ สองพัน ซับนะครับ พี่แจกนะครับในคลิปสอง
die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread.
ไอ ดี นะครับทุกคน
And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it.
นะครับผลใน กล่องนะครับก็มีประมาณ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
นี้นะครับทุกคน
Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I
ครับ ก็ของนะครับมีประมาณนี้นะครับ ทุกคนแน่นอนครับ ไอ ดี นี้ก็มีดาบยูรุแน่นอนนะครับ นี่เลยนะครับทุกคนนะครับ พี่ก็แนะนำนะครับว่าอย่ากอคลิปนะครับ ทุกคนถ้ากอคลิปผมบอกเลยว่าไม่ได้แน่นอนนะครับ ให้ดูคลิปจนจบนะครับเออนะครับ ทุกคนนะอย่ากอคลิปนะครับ ทุกคนถ้าดูคลิปจบผมว่ามีสิทธิ์ได้แน่นอนนะครับ ถ้ามาไวมาเร็วมาก่อนนะครับ ทุกคน
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah,
นะครับ ก็สีฮาคิก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฉายาต่อเลยนะครับ
I don't want no fake love, I want the real stuff. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one,
นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับค่าหัว
working hella hard until I get just what I want, yeah.
ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคน เออ
Rises like the sun, yeah, fatal like a gun.
นะครับ
Shooters gonna shoot and I'm gonna
ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของแต่งตัวกันก่อนเลยนะครับทุกคน
so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
ก็นี่นะครับชุดนะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนเออขอย้ำอีกครั้งนะครับ อย่ากอคลิปนะครับ ทุกคนนะครับ ให้ดูไปตามคลิปนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเพราะรหัสเนี่ยพี่จะใส่แยกเอาไว้นะครับ ถ้าเสียงรถนะครับเข้านะครับพี่ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะรถมันเยอะเนาะก็โอเคนะครับ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going to win,
ก็นะครับทุกคนนะวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกดทุกอย่างนะมีนะครับตกจาก
yeah.
dislike นะครับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ